อ่า ก็ ถ้าเกิดคุณเหวินต้องการเรียนก็นัดล่วงหน้าก่อน ใช่ครับ ว่างสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม ครับ โอเค สาม เอ็ม เอ็ม ที่หนึ่งนะครับ ที่เราที่เราเรียนกันเลยจริงๆแล้วมันก็คือ เอ่อ เป็นเรื่องของทัศนคติ ในการลงทุน นั่นก็คือ mindset ทัศนคติในการลงทุนวันนี้เราเป็นการค้นหาตัวเองว่าจริงๆแล้วอ่ะเรามี เรามีเอ่อนิสัยการลงทุนแบบไหน แล้วเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน นี่ก็คือเป็น mindset ของการลงทุนนะครับ อันที่สองก็คือการบริหารจัดการเงินนั่นคือการทำ money management การทำ money management เนี่ย ก็คือการคำนวณว่าหลังจากที่เราซื้อไปแล้วเนี่ย แล้ว เรามองว่า เราจะ stop loss ที่จุดไหน ให้เราคำนวณจากจุดที่เราซื้อจะถึงจุด stop loss เนี่ยว่า เงินจำนวนนี้เรารับได้ไหม ถ้ารับได้ก็ซื้อ ถ้ารับไม่ได้ให้รอก่อน นี่คือการทำ money management นะ แล้วการทำ money management นั้นคือ เงินที่เราเสียไปไม่ควรจะทำให้ใจเราสั่น ไม่ควรจะทำให้เราไม่สบายใจในการลงทุน ถ้าหากเราลงทุนแล้วไม่สบายใจ แสดงว่าการลงทุนนั้น ไม่ดี ทำให้เรานอนไม่หลับ นะ นั่นคือเราต้องเราต้องคิดตั้งแต่วันแรกเลยว่า เราลงทุนสิ่งนี้เพื่ออะไร นั่นคือ mindset แล้วเราลงทุนด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่จำนวนเงินนี้รับได้ไหมนั่นคือการทำ money management เริ่มต้น ส่วนอันที่สาม M ที่สามก็คือ M ของ method method ก็คือระบบการเทรดของเราสามข้อ เอ้ยสี่ข้อสี่ข้อ ระบบการเทรดสี่ข้อตึ๊ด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  คุณเหวินน่าจะท่องขึ้นใจแล้วมั้ง อันนี้พลจะสรุปให้ฟังเฉยๆนะแต่เดี๋ยววันนี้ยังไงคุณเหวินก็ต้องดูหุ้น เริ่มต้นจากการดูหุ้นแล้ววันนี้คือเราอะ โฟกัสไปที่หุ้นไทยนะ ถ้าเกิดเราจะซื้อหุ้นไทยก่อนจะซื้อ